คนเกิดวันศุกร์นะครับสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูลักษณะแรกนะครับ นิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ผูกมัดนะโอ้ก็ไม่ใช่เป็นคนเล่นของนะเออไม่ต้องกลัวนะครับ คือเขาเป็นคนที่จริงจังนะเวลาจะทำอะไรก็เอาใจใส่กับทุกๆเรื่องที่ทำในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของความใส่ใจในเรื่องลงลึกลงละเอียดในเรื่องเล็กน้อย เวลาทำงานก็ขมักเขม้นตั้งใจอย่างเต็มที่หาเงินหาทองได้มีความเก่งมากๆนะครับ ในเรื่องใจเนี่ยคือเขาเป็นคนจิตใจที่เออก็ถ้าใครมาขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาก็ช่วยนะยินดีที่จะเต็มที่ในทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ทำนะครับ แล้วดูซิว่าทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ หันหลังนะเออไพ่หันหลังให้กันนะครับ คือในเรื่องความรักเจอเรื่องแบบผิดหวังมาเยอะนะเออไพ่ขึ้นแบบหันหลังให้กันเนี่ยคือเขาก็อยากจะได้ความรักที่มันดี ความรักที่มันถูกต้อง ความรักที่ไม่เจ้าชู้ ความรักที่ไม่ทำร้ายจิตใจตัวเขา ต้องการทุกเติมเต็มนะในความสัมพันธ์ในความรัก แล้วเขาก็เป็นคนที่อยากที่จะ ให้ความรักเป็นสิ่งที่เติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับตัวเขาเองด้วยเช่นกันนะครับ แล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert เขาเป็นคน extrovert นะครับ คือเป็นคนที่ชอบปฏิสัมพันธ์ชอบเข้าหาคนชอบที่จะอยู่ร่วมกับคนมากๆ จะได้มีความสุขมากขึ้นนะครับ มาดูเรื่องของอายุนะครับ เขามีอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นว่าเขามีอายุเท่ากับคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ เขาเป็นคนไทยนะครับ หากคุณชอบคนนี้นะครับ จะทำอย่างไรจะครองใจเขาได้นะครับดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Emperor นะครับเอ่อเขาเป็นคนที่ ดูเรื่องของเหตุผลนะเออถ้าหากคุณชอบเขาหรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะให้เกิดคือเขาพูดกันตรงๆเลย ชอบก็บอกนะ ไม่ชอบก็บอกแต่ถ้าคุณสามารถที่จะพูดเขาเขาตรงๆได้นะ รู้สึกอย่างไรการเข้าหาเขาสร้างความชัดเจนให้เกิดขึ้น มันยิ่งทำให้เขารู้สึกเออผูกพันนะ รู้สึกอยากจะเปิดใจ รู้สึกว่าเอ้ยความรักครั้งเนี้ยมันไม่ผิดหวังนะ มันไม่ผิดพลาดนะ เพราะคุณมีความชัดเจนให้กับเขานั่นเองนะครับ มาดูลักษณะที่สองนะครับ นิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นไพ่ แทงทะลุหัวใจนะ <laughs> คือเขาเป็นคนที่จริงจังนะ เป็นคนจริงจังกับทุกๆความสัมพันธ์นะ เออ จริงจังกับผู้คน จริงจังกับการทำงาน จริงจังกับการหาเงินนะ ยิ่งถ้าหากเขาผิดพลาดเรื่องอะไรมาเนี่ย เขาจะพยายามจะแก้ไข พยายามที่จัดการ พยายามที่จะไม่ให้เรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันค้างคานะ พยายามที่จะทำทุกสิ่งอย่างให้เกิดความสำเร็จโดยทันทีนะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในทุกๆเรื่องนะครับ ถ้าหากคนได้รู้จักเขาเนี่ยในเรื่องของจิตใจเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ support นะทุกๆคน หากใครเป็นเพื่อนเขาแล้ว หากใครเป็นคนในครอบครัวเขาด้วยเนี่ย เขาทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ support จิตใจ support ในเรื่องของเงิน support ในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับ แล้วทัศนคติล่ะ ทัศนคติไพ่ขึ้นในเรื่องของเชือกที่กำลังขาดนะ กลัวนะเออก็มีความกลัว กลัวว่าจะผิดพลาดในความรัก เจอเรื่องหลาย ๆ อย่างเข้ามา แล้วก็ไม่อยากที่จะผิดพลาดอีก ไม่อยากจะผิดหวังอีก ไม่อยากจะเอ่อได้รับความทุกข์ในเรื่องของความรักนั้นสิ่งที่เขามองเขาเกิดจากความกลัวมากกว่า เวลาใครเข้ามา เขาจะคิดลบก่อนว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นั้นมันคงไม่ดีแน่ๆเลย ความสัมพันธ์เนี้ยมันคงผิดหวังแน่เลย เขาเจ้าชู้แน่เลย มีแต่ความกลัวความกังวลนะครับ แล้วเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูซิไพ่ขึ้นว่าเป็นคน extrovert นะพยายามที่จะปฏิสัมพันธ์คนรอบข้าง แล้วก็ยิ่งถ้าหากทำแล้วคนรอบข้างมีความสุข เขาก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับ แล้วอายุล่ะ มากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่ากับคุณ อายุเท่ากับคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคนนี้นะครับ จะทำอย่างไรจะครองใจได้บ้างดูซิไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งดาบนะ การพุ่งเข้าหานะเออถึงแม้ว่าเขาจะมีกำแพงใจนะ แต่ก็เป็นการสร้างความมั่นใจในอีกหนึ่งทางด้วยนะครับ การเข้าหาการใช้ลูกตื้อนะเออการใช้การให้กำลังใจ การใช้การสังเกตในเรื่องของสิ่งที่เป็นตัวตนตัวเขา สิ่งที่เขาชอบไม่ชอบเรื่องอะไร ใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆยิ่งทำให้ดึงดูดใจนะ ตัวคนลักษณะที่สองเนี่ยรักคุณมากยิ่งขึ้น เต็มที่กับคุณมากขึ้นในเรื่องของความรักนั่นเอง มาดูลักษณะที่สามนะครับนิสัยเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นไพ่แอบนะครับ คือเขาเป็นคนที่พยายามที่จะวางแผนนะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะในเรื่องของการดูว่าอดีตเคยเกิดขึ้นอะไรบ้างนะสิ่งที่ควรทำมีอะไรบ้าง เป็นคนที่ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็ได้มันก็มีโอกาสที่มาจากความที่เขาอยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากที่จะได้รับความยอมรับจากคนรอบข้าง จึงมีการวางแผนชีวิตได้เป็นระบบระเบียบเหมือนกันนะครับ แล้วในเรื่องของทัศนคติล่ะไพ่ขึ้นงัดข้อนะ อืม ก็ถึงได้บอกแล้วเขาเป็นคนที่วางแผนนะเขาเป็นคนที่รอบคอบในการดำเนินชีวิต ในเรื่องของความรักเขาค่อนข้างจะมีความคาดหวังเยอะมากนะครับ แล้วก็ต้องการคนที่เขาคิดเอาไว้นะเขามีการวางแผนความรักแบบที่เขาอยากต้องการ เขามีสเปคของเขาอยู่แล้วนะถ้าไม่ใช่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะโอเคต้องดูก่อนนะโอเค ถ้าไม่เอาคือไม่เอาเลยแบบเนี้ย มันก็เป็นในเรื่องของการที่มีโอกาสที่มีกำแพงค่อนข้างสูงในเรื่องของการมีความรัก ดูเรื่องของตัวเขานะครับเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะครับ คือเขาเป็นคนที่ใส่ใจในทุกๆความรู้สึกของผู้คนรอบข้าง และก็ไม่อยากที่จะทำลายความสัมพันธ์คนรอบข้างด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าแล้วเขาอายุมากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นมีโอกาสอายุน้อยกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคนคนนี้นะครับ จะทำอย่างไรจะครองใจเขาได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นสองเหรียญนะครับ พยายามที่จะให้เขาได้รู้จักคุณมากยิ่งขึ้น จะเพิ่มในการตัดสินใจเขาได้ดีขึ้นกว่าเดิม การที่เขาได้รับรู้ อ่า บางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวตนของตัวคุณจริงๆนะครับ ยิ่งทำให้ เขาไม่คิดไปเองว่าคุณเป็นแบบนั้น คุณเป็นแบบนี้ แต่คุณจงเป็นในสิ่งที่คุณเป็นนะครับ จะช่วยทำให้ตัวเขาเนี่ยทลายกำแพงความกลัวนะ ความกังวล ความเป๊ะของเขา ความที่เขา เอ่อ ได้เข้าใจคุณด้วย คุณได้เข้าใจเขาด้วย และความสัมพันธ์มันก็จะไปได้ด้วยดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าจะเจอทั้งสามลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้างนะครับ สถานที่แรกนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของสถานที่ทำงานนะครับ ก็มีโอกาสได้เจอทั้งเพื่อนร่วมงาน ได้เจอทั้ง เอ่อ ในเรื่องของหัวหน้างานนะ ก็มีโอกาสด้วยเช่นกัน ต่อมาสถานที่สองนะครับ ไพ่ขึ้นช้อปปิ้งนะ อ่า หากห่วงช่วงนี้นะ คุณได้ไปเที่ยวห้างนะ ไปช้อปปิ้งนะ ไปซื้อของซื้อของก็มีโอกาสได้พบเจอนะ โดยบังเอิญด้วยเช่นกัน สถานที่สามนะครับ ไพ่ขึ้นเสริมสวยนะ อ่า มี มีโอกาสเป็นช่างแต่งหน้าได้ ได้เหมือนกันนะ อ่า มีโอกาสจากการที่คุณได้ อ่า ไปซื้อเครื่องสำอาง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ได้อาจจะเจอในสถานที่ที่คุณไปเสริมเติมแต่ง ของสวยของงามนะ ไปแต่งหน้าไปทำผมนะ ไปดูแลสุขภาพร่างกาย ไปออกกำลังกาย เนี่ยมีโอกาสเจอคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่ควรระวังนะครับ ไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นตัดขาดนะครับ เอ่อ ในเรื่องของ ตัวคนคนนี้นะครับ ที่เข้ามาเนี่ย พยายามที่จะ อ่า มาเข้าใกล้ๆนะ เออ พยายามที่จะมาให้ ความรู้สึกดีๆกับตัวคุณนะ พยายามที่จะมาช่วยเหลือตัวคุณ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นทรัพย์สมบัติ อืม มีโอกาสเห็นไหม แบบว่ามา support มาช่วยเหลือนะ ในยามที่คุณ ทุกข์ ในยามที่คุณไม่สบายใจ ในยามที่คุณขาดในเรื่องเงิน ในเรื่องอะไร แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบช่วยแบบให้เต็มที่นะ แต่เป็นการที่ เหมือนเป็นการเติมเต็มจิตใจตัวคุณที่รู้สึกขาดมากกว่านะ อืม ต่อมา ไพ่ขึ้นเป็นหลอกหลอนนะ เป็นเรื่องของการที่เขามาหลอกตัวคุณนะ ในการที่แรกๆเขาจะดีทุกๆอย่าง แรกๆเขาก็จะมาช่วยเหลือตัวคุณในทุกๆเรื่องนะครับ แต่หลังๆเนี่ยเขาจะเข้าหาตัวคุณนะ มีโอกาสจะมามีเรื่องของ เอ่อ เรื่องบนเตียง เรื่องเซ็กส์ด้วยนะครับ ต้องระวัง เพราะว่าไม่ได้มาเพราะความรัก มาเพราะต้องการตัวตนของตัวคุณ ต้องการคุณนะ แล้วไม่งั้นสิ่งต่างๆเนี่ยเขาคงไม่ให้หรอก สิ่งต่างๆเขาคงไม่เข้าหาตัวคุณหรอกนะครับ แล้วเจอคนลักษณะนี้ ไพ่แนะนำอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสนะครับ ต้องมีสตินะ เออ ต้องมีสติในการ ดูว่า เออ เขามาเพื่ออะไรนะ เขาต้องการอะไรจาก คุณกันแน่นะครับ มาเพื่อสร้างครอบครัว มาเพื่อความรัก ถ้าไม่ใช่คุณต้องหลีกหนีจากความสัมพันธ์เนี้ยจะดีกว่านะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ ความรักที่ชอบ ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจให้นะครับ